สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับ มื้อนี้นำพาทุกท่านแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขและแนวทางของเซียนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากงวดที่ผ่านมา ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ของเซียนนอนนาแตกหลังต่ำรถพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างมาเต็มครับงวดนี้ตามต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี มาต่องวด มาต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ต่องวดไว้งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบและแนวทางของเซียนนอนนา ประจำงวดวันที่ สิบหกสิออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวแอดสิพาครับไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปนั้นนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามคนหัวล้านไว้นะแม่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหล่พารวยนำ พ่อกับน้ำผ้า พี่น้องประชาแฟนช่องเข้าไปฟังพร้อมๆกันครับ พอหลายเสียหาย นำแหล่พารวยไปครับ
คร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ับ
สวัสดีเซนนาครับพี่น้อง
ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
บ่ทันได้คำนวณตัวนี้ค่ะ เอาแบบสดๆฮะ
สูตรนี้เมียยังไม่รู้เนี่ยนะผมประทับใจตรงนี้เลยครับ
อีหลีบ่ค่ะ
สูตรอมตะแล้ววะ
เออ
อ้อบ่ให้
แตกตื้มรถพี่น้อง
เมียหูเลย
เออ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
<laughs>
แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสำหรับสูตรของเซียน
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้คำนวณนะคะกำลังสิคำนวณให้เบิ่งแบบสด
นอนนานะครับ
ถ้าแม่นภาษาไทยบ้านกับแบบหยาๆเลยล่ะครับพี่น้องวันที่ผ่านมา ทั้งบนทั้งล่าง
ๆเขาอีหลีเนาะสูตรอมตะเนาะ
ครับ
วันนี้งานมาใส่อีกครับพี่น้อง
ตัวใดละงวด
เจ็ดศูนย์กับหนึ่งศูนย์หกครับ
เดี๋ยวให้เพิ่น
เอิ้นขึ้นจากทุ่งหมดแล้วพี่น้อง กำลังเกี่ยวเขาอยู่มานี่สักวันรถ
เลข
ลืมถามเซียนถือบ่ค่ะ
เลขวิ่ง
บ่หัน
โอ้ยมันบ่ถือบ่มีเงินซื้อ
โอ้ มันออกตัวเก่าพร้อม
เล่นซื้อ ซื้อแต่เลขสามตัวสองสามคู่
ทุนบ่มีครับพี่น้อง
เลยบ่
เอฟ ซี ทุกท่านทุนหน่อย ปากกาเงินสิซื้อปากกาก็บ่มีเลยเงินปากกาเริ่มเบิดแล้ววะ
เขียนดูลาย
เขียนดูหลาย
ไม่บ่เป็นหมดอีหลีติล่ะ
<laughs> มันเบิดอีหลี
อืม หมดอีหลีบัดนี้
เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไม้เอาตัวไม้
เบิดว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาปากกา เอาปากกาแดงรถค่ะ คำนวณให้เบิ่งก่อน ช่วงนี้กำลังเกี่ยวค่ะ
เห็นกันแบบ สดๆนะครับผม
มันสิมาตัวเก่าบ่ค่ะ
ตัวเก่าแต่ก็ได้เปลี่ยนอยู่ครับ
อืม
ตัวเลขก็ได้เปลี่ยนอยู่ตั้งทางชุดเก่านั่นล่ะ
อืมเพราะว่ามันมาตัวเก่านำหันจะได้ใส่ชุดเก่า
ครับ
คำนวณ
สูตรนี้วีเมียยังไม่รู้นะครับผม
อืมสูตรอมตะ คำนวณก่อนค่ะ
เลขหลักก็เปลี่ยน
ตัวเลขหลักบ่เปลี่ยน
มัน เจ็ดศูนย์
เจอตัวเก่าสองงวดนี่เซียนปวดหัวเลยนะครับผมตอนนี้
อืม
ให้เวลา เซียนได้คำนวณนะครับผม
เก้า เต็มไปแล้วเนาะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ค่อยวงเอาเนาะ ตอนนี้ปล่อยให้เพิ่นคำนวณตัวเลข
มืดตึ๊บเลยบัดนี้ เต็มหน้ากระดาษเลยบัดนี้
อืม
หลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าไปน้อง สี่หลัก
เจ็ดแปดเก้า
งวดนี้หลายตัวแล้วครับเซียน
ว่าได้ตัดสูตรเต็มเลยครับพี่น้อง
เต็มปั๊บเลยครับงวดนี้
อืม ครับนี่จะเป็นตัวตัดนะครับ
คือมาตามสูตรบ่ค่ะเนี่ย
ครับ ตัวตัด ดับบน ดับบนแปด
เอาหัวปากกา
ดับบนแปด
แปดบ่มาบ่ค่ะ
แปดดับครับ
แปดกับ
หกเจ็ด
แม่น
นี้นี้
เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า
เก้าเจ็ด เอาแถมอีกตัวหนึ่ง
รักเก่าบ่จ้ะ
แม่น
ครับ
รักเจ็ดนะคะ มาเจ็ดบ่งวดนี้
หลักเจ็ดมัน มันก็ติดอยู่ดอกครับแต่มัน มันแบบมาเรียนตัวนี้นะเรียนเก้านะ
เจ็ดเก้า
อืม
เรียนเก้าตัวนี้
อืม เดือนเก้า
ครับ
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเต็มเก้า
แม่นครับ
หกเจ็ดแปดเก้ามัน มันว่ามาติดตรงนี้ครับ หกเจ็ดแปดเก้า มาติดตัวนี้
อืม
ตัวประกบ ตัวนี้มีตัวนี้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดพี่น้องตัววงไว้
เพราะว่า เพราะว่าแปดมันดับแล้ว แปดมันดับไปแล้ว
แปดนี่มันบ่มา
ครับแปดนี่ตายไปแล้ว
อืม
แข็งแข็งแล้ว
เลขดับนี่คันว่าบ่มาคือบ่มาเลยเห็นบ่ค่ะ
ครับเมื่อก่อนกับบ่มา
ดับอยู่อีหลีครับของเรา
อืม อยู่แม่นบ่
อยู่แม่นดับอยู่อีหลีพี่น้อง
ครับยังบ่เคยพลาดเด้ดับก็เลย
อืมดับแปดเด้อพี่น้องแปดบ่มา
อืม
แต่เก้าก็บ่พลาดอะเลขดับก็ได้
อันนี้สถิติเก่าเหรอครับเซียน
เจ็ดเก้าก็เฮ็ดมาเทียบใส่กับ กับงวดก่อนนั่นแหละ
โอ้ครับ
งวดก่อนก็มา มันก็มาตัวนี้ นี่มาศูนย์ตัวนี้มันมามาตัวเก่านี่
อืม
เทียบชนกันได้ได้ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งบ่มีบน มันก็เหลือศูนย์ตัวเดียว เทียบกับตัวนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับคือสถิติเก่ามีนะครับผม
ครับ ศูนย์กับหนึ่งนี่
อืม
วันนี้เรา มาชนอยู่เก้ากับศูนย์
อืม
ศูนย์
สูตรนี่เข้าตลอดซั่น
นี่แหละครับนี่
จะเหลือเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าพี่น้อง
อืมนี่บ่แล้วหรอบ่คะนี่
สูตรนั้นก็ สูตรกองสลากพัง
สมุดแกนะ
นี่ครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน
เออ เออเอาออก
ตัดออกมาแล้วเหลือเก้าสามเก้าสี่เก้า
ค่ะ มาจังไดคะ
ห้าเก้าหก
เลขหาได้นี่เด้อ
เก้าเจ็ด
เลขหาได้นี่
อันนี้สูตรอมตะ
แม่นครับผู้ใดไปจับลักเอาแล้ววะ
อืมจับแบบใดค่ะ
จากฟังใต้ใส่ฟังเทิงครับ
สูตรอมตะ
ครับ
จับฟังใต้ใส่ฟังเทิง
นี่เห็นปองวดก่อน หกศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
คือใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติ
ได้เปิดปีเปิดแสก
โอ้
มันก็มีหลุดด้วยกันแล้วครับปีนึงอะ แต่ว่าปีละเที่ยสองเที่ยก็ซ้ำบ่หลุดนั่นแหละ
อืม
ปีละเที่ยสองเที่ยครั้งเที่ยมันก็ก็เข้าทางสินะ
ครับ
อืมเดี๋ยวมันอยู่ในนี่แหละจี
ครับ มันก็มันก็เลขมันก็ครบทุกตัวเนาะเลขสิบตัว
อืม
มีแต่แค่ว่าแบ่ง แบ่งส่วนตัวเลขออกมาแล้วให้มันให้มันจากฝั่งใต้กับฝั่งเทิงได้นะ
จับคู่มันบ่ค่ะ
อืม
เออ มีเก้ามีศูนย์
อันนี้ วันนี้ก็เป็นสูตรเต็มนะครับเอฟ
แม่น
ซี ครับผมแล้วก็อยู่ในวงกลมนะครับที่เซียนเน้นนะฮะ
ว่านี่มักเก้ามันนี่
อืม
อืม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางครับออกมาเต็มสูตรเต็มไปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของเซียนนอนนา งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปล่อยปล่อยสูตรเต็มออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไว้สักก่อนครับพี่น้องตัวเลขตัววงก็มี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าเจ็ด พี่น้องท่านใดมักตัวใดก็ไปจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลบานไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีหมาน ลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะจบคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้เหลือพระรวยนำไว้ด้วยพี่น้องเด้อ สุขๆมันๆลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนกับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ พอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สิเดล่าลงไว้สำนีสักก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีงามครับพอกันในคลิปหน้าครับ